สวัสดีค่ะ ดาค่ะจาก Isuzu Auto Center ค่ะ วันนี้นะคะดาจะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงการเตรียมเอกสารค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าขายแผงต่างๆนะคะ หรือรวมไปถึงแม่ค้าออนไลน์นะคะ ว่าวันนี้นะคะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะคะ ที่จะซื้อรถสักคันค่ะ เริ่มต้นกันที่ลูกค้านะคะที่ทำอาชีพค้าขายที่มีแผงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามตลาดนัดนะคะ เป็นแผงลอยต่างๆนะคะ รวมไปถึงลูกค้าที่มีแผงประจำตามตลาดนะคะ เอกสารที่ลูกค้าทุกคนควรจะมีเลยนะคะ นั่นก็คือ statement นะคะย้อนหลังนะคะ อย่างน้อย 6 เดือนนะคะ รวมไปถึงสัญญาเช่าแผงนะคะ หรือเวลาจ่ายค่าแผงประจำวันต่างๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้มีบิลใบเสร็จเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยในการทำไฟแนนซ์ได้ดีมากเลยค่ะ สำหรับอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะที่สำคัญเลยนะคะ แม่ค้านะคะก็ควรจะมีหน้าเพจของตัวเองนะคะ ทางไฟแนนซ์นะคะก็จะดูจากตรงนั้นเลยค่ะ ว่าเรามีเพจนะคะที่ชัดเจนไหมหรือนะคะ เราอาจจะขายทาง Facebook ของเราก็ได้นะคะ ใช้วิธีการตรวจสอบจากตรงนั้นได้เลยเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะว่าการเตรียมเอกสารของอาชีพค้าขายนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้านะคะควรจะเดินบัญชีนะคะ เพื่อที่จะให้มีเงินเดินบัญชีอยู่เรื่อยๆนะคะ ในการตรวจสอบจะง่ายขึ้นค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นอาชีพอื่นๆนะคะ ว่าจะต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้างนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามในเพจของดาก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ